สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเวลา 9:17 น.นะคะ เป็นเวลาที่แก้วกำลังจะถ่ายคลิปแนวทางประจำวันเมื่อกี้ประมาณ 8 โมงกว่า แก้วถ่ายคลิปของหวยรัฐบาลเพิ่งเสร็จ แล้วก็ตัดต่อแล้วก็อัพลงไปแล้ว ใครที่อยากดูหวยรัฐบาลไม่ว่าจะ Facebook หรือใน YouTube ไปดูได้เลยนะคะ ลงไว้ให้หมดแล้ว แนวทางการเสี่ยงโชคตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันสำหรับหวยหุ้นหรือหวยอื่นๆนะคะ ลองดูกัน ตอนนี้แก้วอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ หลังจากทำคลิปเสร็จจะออกไปหาข้าวทาน แล้วก็มุ่งหน้าไปไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วก็ไปไหว้พานบุญ ที่วัดยางใหญ่ แล้วถ้ามีเวลาเหลือทัน นะคะ ก็จะตีรถขับรถต่อไป เพราะมาคนเดียวจะขับรถต่อไปที่พัทลุง ไปวัดท่าแค ไปไหว้ครูโนราที่นู่นนะคะ แล้วก็วีคเนี้ยทั้งวีคอยู่ใต้ เดินทางกลับวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวจะแวะ ทำบุญ แวะเอาเลขดีๆมาฝาก แต่ระหว่างนี้ เพราะจริงๆอ่ะมันเป็นทริปทำงานจริงๆตามกำหนดการ คือแก้วต้องไปพัทลุงพรุ่งนี้ แต่ถ้าเสร็จเร็วก็จะไปเลยจะได้ทำงานทันเลย แต่ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวยังไงก็อยู่ยาว เพราะมันมีงาน แต่ถ้าใครที่อยากจะดูดวง หรือให้แก้วดูฮวงจุ้ยไว้เจ้าที่ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ และใครที่อยากจะเข้ากลุ่มหมอแก้วนะคะ ก็แอด QR code หรือแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ QR code ก็ capture หน้าจอแล้วก็ดึงเข้าไปเลย ก็บอกเขาว่าขอเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยนะคะอ่ะมาดูเลขง่ายๆเลย วันอาทิตย์กับวันศุกร์2วันนี้ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยนะคะ ตามบัตรประชาชน อาทิตย์กับศุกร์ให้ซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน วันนี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนค่ะ คนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันนี้ญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดจะให้โชคให้ลาภ ถ้าไม่มีญาติพี่น้องที่นับถือที่สุดคุณเอาเป็นผู้ใหญ่ที่คุณรู้สึกสนิทในใจ เชื่อใจมั่นใจเขาซื้อเลขเขาก็ได้ วันอังคารให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง ใครมีแฟนซื้อเลขแฟนได้เลย แต่ถ้ากำลังมีปัญหาบอกเฮ้ยพี่หนูเพิ่งเลิกแต่เรายังรักเขาอยู่ เราซื้อเลขคนนั้นก็ได้ หรือเราซื้อคนที่เรารู้สึกเรารักและผูกพันที่สุดได้เลยนะคะ วันอังคาร วันพุธให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ ชอบเลขอะไรซื้อเลขนั้นไม่ต้องฟังใครเชื่อมั่นในตัวเองเซนตัวเองดีที่สุดค่ะ วันพฤหัสนะ เอ้ยวันพุธเลขที่ตัวเองชอบมั่นใจตัวเองไม่ต้องฟังใคร ส่วนวันพฤหัสให้ซื้อเลขยานพาหนะนะคะ วันนี้ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับตัวคุณค่ะ เมื่อกี้วันศุกร์บอกไปแล้วกับวันอาทิตย์ว่าซื้อเลขที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชน ส่วนวันเสาร์นะคะ แนะนำให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทจากผู้หญิงก็ได้จากผู้ชายก็ได้ วันนี้เขาจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งกับคุณค่ะ อ่ะจบไปแล้วกับแนวทางวันนี้แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดีนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วก็แอดกันเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวจะเอาเลขดีๆมาฝาก ใครที่ตามหวยรัฐบาลทำคลิปให้แล้ว และคนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วนะคะ แก้วลงแนวทางทั้ง 7 วันเลขนำโชคของแต่ละวันให้เรียบร้อยแล้ว ไปดูกันได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ